สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาไปทานอาหารกลางวันที่เมกะบางนาค่ะ จอดรถบริเวณซูเปอร์แห่งหนึ่งนะคะ พอเดินผ่านประตูออกมานะคะ ก็จ้าเอ๋กับงานอีเวนต์งานหนึ่งค่ะ น้องๆเจ้าหน้าที่ชวนแหม่มลดาเข้าไปเล่นเกมข้างในนะคะ แล้วก็บอกว่าวันนี้แฝดพี่ธีร์น้องพีนะคะ จะมาเล่นเกมที่งานนี้ด้วยค่ะ
มีคำว่าโคลามาชแลนด์หรือดินแดนแห่งความสุข เดริมา ว่าทำยังไงคะเนี่ย
เกมแต่ละเกมที่เล่นนะคะ นอกจากสนุกแล้วก็ยังมีของขวัญให้ด้วยค่ะ ขณะที่แหม่มลดาสนุกกับการเล่นเกมต่างๆนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ บรรดาสื่อมวลชนนะคะ ยูทูบเบอร์ สื่อโซเชียลนะคะ ก็มาตั้งกล้องนะคะ รอพี่ธีร์กับน้องพีมาถึงบริเวณงานค่ะ แหม่มลดาถ่ายคลิปให้เห็นบรรยากาศภายในงานนะคะ และขออนุญาตนำภาพไกลๆมาลงด้วยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ เด็กๆก็ยังเล่นกันได้สนุกสนานนะคะ แต่ว่าเหงื่อท่วมตัวแล้วก็หน้าแดงหมดเลยค่ะ ความน่ารักของเด็กๆนะคะทำให้แหม่มลดาสมัคร FC แล้วค่ะ บรรยากาศช่วงที่คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆออกมาทักทายแฟนคลับ และนี่คือมื้อกลางวันง่ายๆของแหม่มลดาสำหรับวันนี้นะคะ